สวัสดีค่ะอยู่กับช่องพริกไทยดำสปอยหนัง ตอนนี้เราก็มาถึงครึ่งเรื่องของหนังยายแฟนตัวยุ่งกันแล้วนะคะ จากความเดิมในตอนที่แล้วนางเอกได้ตัดสินใจเซ็นสัญญาเป็นนักแสดงในสังกัดของเขา เธอก็ได้ฝึกซ้อมอย่างหนักเข้าคลาสเรียนและประเมินอยู่ทุกวัน จนวันหนึ่งเธอก็ได้มาชมกองถ่ายละครเรื่องใหม่ ซึ่งนักแสดงนางเอกก็แสดงไม่ได้ผู้กำกับจึงอยากให้นางเอกมาลองแสดง และทุกคนก็เห็นพ้องกันว่าจะให้เธอแสดงเรื่องนี้ โดยเธอต้องมาถ่ายไตเติ้ลเปิดตัวหนังใหม่ ด้วยความที่โปรโมทมันมีฉากจูบพระเอกจึงอาสามาเล่นคู่กับเธอแทน เขาและเธอก็ได้แสดงด้วยกันและก็จูบกันอย่างดูดดื่มจนทำให้ไตเติ้ลนั้นที่ถูกปล่อยออกมา มีผู้ชมเข้าไปทำลายสถิติใหม่ แต่แล้วยายหลินเอ๋อก็ยังคอยรังควานนางเอกไม่เลิก เธอได้ไปคุยกับนักแสดงชายที่เล่นคู่กับนางเอกนั้น โดยโกหกว่าพระเอกพูดจาถึงเขาไม่ดี และต้องการเปลี่ยนตัวนักแสดง นักแสดงคนนั้นจึงชิงประกาศถอนตัว จากการแสดงเรื่องนี้ทำให้มีข่าววิพากษ์วิจารณ์ว่าเป็นเพราะนางเอกทำให้เกิดเรื่องทั้งหมด เธอเป็นแค่นักแสดงหน้าใหม่ไม่คู่ควรที่จะแสดงทำให้นางเอกเครียดแล้วก็ล้มป่วย แบบนี้พระเอกจะแก้ปัญหานี้ยังไง เราต้องไปรับฟังสปอยกันต่อได้เลย แต่ก่อนไปรับฟังอย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะ กูก็ได้พาวังมาที่เขาเตรียมเอาไว้ โดยเขาก็ได้บอกว่าฉันไม่เคยพาใครมาที่นี่มาก่อน เธอคือคนแรก และที่นี่คือสวนดอกไม้ของฉัน ฉันยอมรับว่าฉันไม่ใช่คนจน ตั้งแต่เล็กจนโตฉันมีชีวิตที่สุขสบาย เหตุผลที่ฉันพาเธอมา ก็เพื่อให้เธอเห็นว่าฉันจริงใจ ฉันก็อยากจะสารภาพความจริงมาโดยตลอด แต่กลัวว่าเธอจะไม่ยอมรับในตัวฉัน ตั้งแต่พบเธอครั้งแรก ฉันก็ชอบเธอมากจริงๆ พวกเรามาคบกันเถอะนะ เธอก็ตอบตกลงแล้วก็ยอมคืนดี คู่นี้ก็สมหวังได้คบกันเป็นแฟน ทางด้านพระเอกก็ได้เตรียมอาหารมาให้เธอทาน เธอก็บอกว่าเพราะฉันนักแสดงชายจึงถอนตัว เขาก็พูดสวนว่าใครเป็นคนบอกฉัน ว่าจะแสดงหนังที่ตัวเองเล่นเป็นนางเอกให้ดีที่สุด จะไม่ยอมแพ้หรือทำให้ผิดหวัง เรื่องนักแสดงชายฉันจัดการเรียบร้อย สิ่งที่เธอต้องทำคือปล่อยวางความกังวลให้หมด รักษาตัวเองให้ดี ทุกอย่างมันไม่ใช่ความผิดของเธอเลยสักนิด จากนั้นเขาก็ได้เดินออกมาโทรหาหัน เพื่อบอกว่าเรามาเจอกันหน่อย เขาก็ได้มาคุยกับเธอว่าทักษะการแสดงของเธอดีขึ้นมากจริงๆ แถมเธอไม่เหมือนเดิมแล้ว นักแสดงชายที่ถอนตัวไป เรื่องนี้เธอก็รู้เรื่องใช่ไหม และเขาก็ยื่นภาพที่หลินเอ๋อไปคุยกับนักแสดงชาย รวมไปถึงคลิปที่เธอคุยกับหลินเอ๋อพูดยุยงให้เป็นแบบนั้น ฉันมาเตือนด้วยความหวังดี คนเราทำอะไรย่อมรู้อยู่แก่ใจ และเขาก็ลุกเดินหนีเธอไป เธอก็ได้ตัดสินใจโทรหาแม่ของเขา เพื่ออยากจะคุยเรื่องหนังเพราะเธออยากแสดงแทนนางเอก แม่จึงรีบโทรไปหาเลขา เพื่อเตรียมตัวนางเอกให้พร้อม เพราะดูท่าแล้วเธอต้องมาเปิดศึกกับยายหัน เลขาจะฝึกซ้อมเธออย่างหนัก ไม่ว่าจะเป็นการเดินการนั่ง ให้ฝึกทักษะพื้นฐานทั้งหมด ยังไม่พอแค่นั้น ยังพาเธอมาทำผมเพื่อแปลงโฉม พอเสร็จเรียบร้อยนางเอกก็ช่างดูเหมือนเจ้าหญิงจริงๆ เธอทั้งสวยและก็สง่า นางเอกก็สงสัยว่าเราต้องไปพบใครและต้องไปที่ไหน เลขาก็บอกว่าแม่ของพระเอกเชิญเธอมาทานข้าวน่ะพอมาถึงที่นัดเอาไว้เลขาก็แจ้งว่าอีกเดี๋ยวเธอต้องพบกับหันเธอต้องแสดงความนางเอกออกมานางเอกก็พูดสวนว่าเราไม่ได้มาพบแค่ท่านประธานหรอเลขาก็บอกว่ารวมหันไปด้วยเธอมาเพราะเรื่องจะเล่นเป็นนางเอกในหนังฉันอยากให้เธอพิสูจน์ว่าเธอคือคนที่ถูกเลือกที่ดีที่สุดกู้ก็รีบมารายงานพระเอกว่าหันไปพบแม่ของนายเขาจึงโทรไปถามเลขาเพื่อถามอาการนางเอกเป็นยังไงบ้างเธอก็บอกว่าเธอดีขึ้นเยอะแล้วตอนนี้พวกเราอยู่กับท่านประธานเขาก็พูดสวนว่าหันไม่ได้ไปพบแม่หรอทำไมถึงพานางเอกไปด้วยล่ะแม่ต้องการให้นางเอกกับหันแข่งกันตัวต่อตัวหรอแม่กำลังมีแผนอะไรกันแน่แม่ก็ได้เรียกให้นางเอกมานั่งใกล้ๆส่วนหันก็ได้มาถึงเหมือนกันเธอก็ได้เตรียมของขวัญมาให้ท่านด้วยซึ่งมันก็เป็นเข็มกลัดเพชรท่านก็บอกว่ามันดูเหมาะกับนางเอกมากกว่าฉันขอมอบให้เธอละกันแถมยังให้ติดที่ชุดเอาไว้เลยท่านก็ถามถึงเรื่องตอนที่นางเอกไปงานปาร์ตี้กับเขาและเขาก็ได้ประกาศต่อหน้าทุกคนว่าเธอคือแฟนเธอก็พยายามปฏิเสธและบอกว่ามันเป็นเรื่องเข้าใจผิดเขาแค่อยากจะพาฉันออกมาจากจุดนั้นท่านก็พูดสวนว่าเธอไม่ต้องกลัวเพราะฉันไม่ได้อคติกับเธอในเมื่อเขาประกาศว่าเธอคือแฟนต่อหน้าทุกคนต่อจากนี้ก็ทำเหมือนว่าเป็นลูกสะใภ้ของตระกูลเราได้เลยแม่ของพระเอกคือสุดยอดอวยนางเอกแล้วก็ขิงต่อหน้ายายหันไปอีกหันก็พูดขึ้นมาว่าพระเอกรักฉันแค่คนเดียวเท่านั้นฉันรู้ว่าคุณอคติกับฉันแต่ในทางธุรกิจถ้าให้ฉันมาแสดงแทนมันจะสามารถช่วยบริษัทได้เป็นอย่างมากแต่ทุกคนก็ไม่เห็นด้วยแล้วก็รีบไล่ให้เธอกลับไปซะพระเอกก็ได้รีบตามมาและก็ได้มาเห็นหันยืนคุยกับนางเอกสองต่อสองหันก็พูดว่าอย่าคิดว่าเล่นละครตบตาและจะสามารถหลอกฉันได้เขาไม่มีทางชอบเธอหรอกอย่าได้ใจจนลืมตัวเธอก็พูดสวนว่าฉันไม่ได้ลืมตัวเธอเป็นถึงซูเปอร์สตาร์จะมาเปรียบเทียบกับมือใหม่อย่างฉันมันจะเปลืองตัวเอานะตอนนั้นพระเอกก็ได้ยินทั้งหมดรวมไปถึงแม่และเลขาก็ได้ยินด้วยเขาก็ได้รีบขับรถไปหาเธอเพื่อจะพากลับเขาก็ได้ถามเธอว่าเธอกับแม่และหันมาทานอาหารด้วยกันหรอเธอจึงถามเขากลับว่านายกับหันเคยคบกันหรอเขาซุบซิบแบบนี้ทำไมไม่เล่าให้ฉันฟังนี่เป็นครั้งแรกที่ฉันเจอท่านประธานครั้งนี้ฉันเข้าใจจริงๆแล้วว่านางเอกที่จะแสดงหนังเป็นโอกาสที่ได้มายากแค่ไหนฉันจะรักษามันไว้ให้ดีเลยล่ะหันก็ได้มาเจอกับเจี้ยงฝางเขาก็มีแผนให้เธอพยายามเข้าบ้านของพระเอกให้ได้และเขาจะขวางทางนางเอกเอาไว้เองโดยแผนก็ได้ให้เธอแกล้งดื่มจนเมาและให้พนักงานที่ผับโทรไปหาพระเอกให้มารับเธอหน่อยเขาจึงมาหาแล้วก็พาเธอกลับเธอก็แกล้งเมาแล้วเข้าไปกอดเขาแถมยังให้คนแอบถ่ายรูปของพวกเขาเอาไว้ด้วยยังไม่พอยังจะเข้าไปจูบเพื่อจะได้ภาพช็อตเด็ดๆแต่พระเอกก็กันไว้ได้ทันเขาก็ได้พาเธอกลับมาที่ห้องหนังก็ฉายให้เห็นว่าเมื่อก่อนหันเป็นเพียงนักแสดงธรรมดาและเธอกับพระเอกก็คบกันเป็นแฟนเขาไม่เคยเปิดเผยฐานะที่แท้จริงว่าเขาเป็นลูกของบริษัททำหนังเธอจึงคิดว่าเขาเป็นแค่เด็กจนๆที่ยังเรียนไม่จบโดยตอนนั้นมีผู้กำกับอเมริกาได้เชิญให้เธอไปทำงานด้วยกันโดยแม่ของพระเอกต้องการทดสอบเธอจึงได้ส่งคนมาให้ทดสอบซึ่งตอนนั้นเขาก็ได้ตั้งใจจะบอกความจริงกับหันและให้เธอมาเป็นนักแสดงของบริษัทแต่เธอเลือกที่จะไปทำงานที่นั่นและตอนนี้เธอก็มาเสียใจกับสิ่งที่เธอทิ้งเขาไปเริ่มจะโกรธพระเอกแล้วนะบทจะโง่ก็โง่พาเธอเข้ามาในห้องทำไมบ้านเธอผู้จัดการเธอก็มีทำไมไม่พาไปส่งยิ่งดูก็ยิ่งโกรธพอตอนเช้าก็มีข่าวลงไปทั่วพระเอกกับหันคบกันพอภาพเมื่อคืนก็ได้ถูกโพสต์เต็มไปหมดนางเอกที่เห็นข่าวก็เสียใจ เลขาจึงรีบมาหาเธอเพราะเป็นห่วงทางด้านหันก็ได้เอาเสื้อของพระเอกมาคลุมเอาไว้แถมยังบอกว่าขอโทษเรื่องเมื่อคืนที่รบกวนเขาก็บอกว่าเมื่อคืนที่ยอมไปรับก็เพราะศีลธรรมไม่ได้คิดอะไรอย่างอื่นเลยเธอกับฉันเราไม่ได้เป็นอะไรกันเข้าใจจุดนี้เอาไว้ด้วยระหว่างที่ทั้งคู่ลงลิฟต์ก็บังเอิญมาเจอกับนางเอกที่กำลังลงเหมือนกันเธอที่เห็นหันใส่ชุดของเขาก็ยิ่งเจ็บไปกว่าเดิมพระเอกก็ไม่ยอมอธิบายอะไรเลยแบบนี้นางเอกก็ยิ่งเข้าใจผิดละสิหันก็ถามเขาว่านายกับนางเอกไม่ได้คบกันอย่างที่บอกสักหน่อยทำไมต้องโกหกเพราะว่าในใจนายยังมีฉันจึงต้องการทำให้ฉันหึงใช่ไหมเขาก็รีบเดินหนีเธอไปกู้ก็มาคุยกับเขาเพื่อถามว่านี่มันเรื่องอะไรตอนนี้ข่าวนายกับหันเต็มไปหมดนายไม่คิดจะทำอะไรเลยหรอฉันคิดว่าตอนนี้นางเอกน่าจะเสียใจแล้วล่ะอย่าบอกนะที่นายไม่แก้ข่าวก็เพราะว่าอยากดูปฏิกิริยาของนางเอกว่าคิดยังไงกับนายแต่นายก็ต้องแถลงเรื่องที่ใครจะแสดงเป็นนางเอกของหนังเพราะตอนนี้ทุกคนซุบซิบนินทาฉันกลัวว่าเธอจะรับแรงกดดันมากเกินไปจากนั้นเขาก็มาพบเจี้ยงฝางเขาก็พูดว่าฉันสงสัยว่าเวลาสำคัญแบบนี้ทำไมถึงมีข่าวเฉาออกมาหลังจากที่หันกลับมาก็ติดต่อกับนายอยู่บ่อยๆเหมือนพระเอกจะรู้เรื่องทั้งหมดว่าเป็นแผนของพวกเขาเจี้ยงฝางก็ได้มาหานางเอกเพื่อบอกว่าตอนนี้เธอรู้แล้วใช่ไหมว่าพระเอกไม่เคยรักเธอเลยเขาไม่เคยสนใจความรู้สึกเขาพร้อมจะทิ้งเธอได้ทุกเมื่อเธอก็พูดสวนว่าฉันกับเขาไม่ได้เป็นอะไรกันแล้วเธอก็ได้เดินหนีไปแม่ก็ได้รีบมาหาพระเอกเพื่อถามว่ารูปนั่นเป็นของจริงใช่ไหมเมื่อวานฉันเพิ่งบอกเธอไปว่าอย่ามาแตะต้องบริษัทหรือลูกสะใภ้ของฉันเรื่องนี้ลูกจะจัดการเองหรือให้แม่ออกโรงแม่น่ะอาบน้ำร้อนมาก่อนแม่รู้ว่าลูกคิดอะไรเห็นใจคนอื่นได้แต่ต้องรักษาระยะห่างให้ดีอย่าไปทำร้ายจิตใจนางเอกเด็ดขาดถ้าลูกปล่อยเธอให้หลุดมือไปก็ไม่ต้องกลับเข้าบ้านมาอีกเลยเขาก็ทั้งส่งข้อความและโทรหานางเอกก็ไม่ยอมรับเขาจึงมาหาเธอและถามว่าทำไมต้องหลบหน้าฉันด้วยเธอไม่มีอะไรจะถามฉันเลยหรอตอนนั้นเลขาของเขาก็ได้มาแจ้งว่าหันได้มาหาเธอได้เอาเสื้อของเขามาคืนและก็บอกว่าเรื่องที่ข่าวออกไปฉันก็ไม่ได้เห็นด้วยแต่ถ้าอยากให้ฉันช่วยอะไรก็บอกมาได้เลยนายก็รู้ว่าฉันพร้อมจะช่วยนายมากกว่าชีวิตตัวเองเหมือนเมื่อก่อนเขาก็พูดสวนว่าถ้าตอนนั้นไม่เป็นเพราะว่าฉันตกน้ำก็คงไม่มีโอกาสให้เธอเหมือนตอนนี้ที่เธอทำร้ายนางเอกได้เธอก็งงว่าตัวเองไปช่วยเขาตอนตกน้ำเมื่อไหร่เหมือนว่าคนที่ช่วยเขาจะไม่ใช่เธอนะคะแบบนี้ที่ผ่านมาพระเอกเข้าใจผิดมาโดยตลอดเขาก็พูดอีกว่าวันนี้ฉันจะพูดให้ชัดเจนว่าเธออย่าคิดเพ้อฝันอะไรตอนนี้นางเอกคือคนที่ฉันตัดสินใจจะอยู่ด้วยไปตลอดชีวิตจากนั้นหันก็ได้มาคุยกับนางเอกว่าโชคชะตาของเธอก็คืออยู่ในเงาของฉันตลอดไปเธอไม่มีทางมาแทนที่ฉันได้กู้ก็ได้มาคุยกับหวังเรื่องพระเอกโดยบอกว่าพระเอกกับหันไม่ใช่เรื่องจริงอย่างที่ข่าวลงไปทั้งสองคนไม่มีอะไรกันทั้งนั้นเมื่อคืนเขาถูกวางกับดักแล้วก็โดนถ่ายภาพหวังก็ได้มาหานางเอกเพื่อนั่งคุยโดยถามว่าเธอไม่เป็นไรใช่ไหมฉันได้ยินจากกู้ว่าเรื่องพระเอกกับหันไม่ใช่เรื่องจริงเธอก็พูดสวนว่ามันคือเรื่องจริงฉันเห็นมันกับตาวันนั้นในลิฟต์เธอกับเขาอยู่ด้วยกันแถมยังใส่เสื้อของเขาด้วยพวกเขาอยู่ด้วยกันทั้งคืนหวังก็บอกว่าเธอชอบเขาเข้าแล้วล่ะแต่นางเอกก็ปฏิเสธว่าจะไปชอบได้ยังไง เขาทั้งดุทั้งจู้จี้จุกจิกไม่สนใจใครเลย อีกทั้งคนที่เขาชอบก็คือหัน การที่เขาให้ฉันเซ็นสัญญากับบริษัทก็เพื่ออยากทำให้หันหึงเท่านั้น ตอนนั้นพระเอกกับกู้ก็ดันมาที่ร้านเหมือนกัน ทั้งสองคนจึงรีบมาหลบและแอบฟังพวกเขาคุยกัน กู้ก็บอกว่าฉันไม่อยากจะเชื่อว่าหันจู่โจมเข้ามาจูบนาย แถมเธอยังหน้าด้านเข้าไปบ้านนายอีก เขาก็บอกว่าเมื่อคืนเธอดื่มจนเมา กู้ก็บอกว่าความคิดของผู้หญิงเดาไม่ยาก อย่างวังชอบถ่ายรูปกลางแจ้ง ฉันก็ไปซื้อกล้องแล้วไปกับเธอทุกที่ เธอชอบไปร้านดังเพื่อเช็คอิน ฉันก็แค่จองร้านไว้ให้ เธอชอบคนจนมองโลกในแง่ดี ฉันก็แสดงแบบนั้น การจีบผู้หญิงมีเทคนิคแค่นี้ เอาใจแล้วก็ตามใจ เธอก็ไม่พอใจแล้วก็เดินออกมาจากที่ร้าน เขาที่เห็นเธอก็รีบวิ่งตามไป แล้วก็บอกที่ฉันพูดไปก็เพื่อให้พระเอกมีแรงที่จะจีบสาว เธอก็พูดสวนว่านายมันก็แค่อยากเอาชนะ ฉันไม่รู้ว่าสิ่งไหนคือเรื่องจริงที่นายทำกับฉัน และทั้งสองคนก็ได้ทะเลาะกันอย่างหนัก ทางด้านพระเอกก็ถามเธอว่าทำไมไม่ตอบข้อความ แถมยังไม่รับสาย เธอโกรธฉันอยู่ใช่ไหม ฉันจะเล่าความจริงให้ฟัง เธอก็พูดสวนว่าฉันเป็นแค่ศิลปินของบริษัท เรื่องของประธานไม่เกี่ยวกับฉัน ฉันไม่อยากเหมือนคนโง่ที่ถูกนายหลอกใช้ ตอนนี้ฉันรู้แล้วว่าความโชคดีของฉันทั้งหมดเป็นแค่เป้าหมายของนายเท่านั้น เขาก็ยิ้มแล้วพูดคนเดียวว่าเธอแคร์ฉันนี่นา เธอโกรธฉันแสดงว่าเธอมีความรู้สึกให้ฉัน เขาก็พยายามหาวิธีง้อ โดยเขาได้เห็นเธอโพสต์รูปฝนดาวตก เขาจึงขอให้กู้ช่วยเพื่อให้เขาไปที่นั่นกับเธอ พระเอกจึงมาหานางเอกที่ห้องซ้อม แล้วก็ลากเธอขึ้นรถไปด้วยกัน พอถึงที่ดูฝนดาวตกมันก็มืด เขาก็ได้ลงจากรถไป เธอก็ได้เดินตามว่าเขาไปที่ไหน จังหวะนั้นเขาก็ได้มาแกล้งจ้าเอ๋ แล้วก็จับมือเธอพาเดินมาเรื่อยๆ เขาก็ได้เตรียมเรือ เพื่อจะล่องน้ำไปดูฝนดาวตกด้วยกัน เขาก็พูดว่าเธอจะเชื่อฉันไหม ฉันกับหันไม่ได้มีอะไรกันเลย คืนนั้นหันเมาแล้วก็โดนรังควาน พนักงานโทรหาฉันและฉันก็แค่ช่วยเท่านั้น ฉันกับหันเราเลิกกันตั้งนานแล้ว อีกทั้งชีวิตของฉันก็เริ่มใหม่ตั้งนานแล้วด้วย เขาก็เอาโคมลอยมาอธิษฐานด้วยกัน จากนั้นเขาก็พูดอีกว่าเมื่อก่อนกลางคืนเป็นเพียงความมืด ตั้งแต่เธอปรากฏตัว หมู่ดาวมากมายก็เต็มท้องฟ้า เธอจะยอมมาเป็นทางช้างเผือกที่มืดมิดของฉันไหม เธอก็ยิ้มแล้วก็ไม่ได้พูดอะไร อันนี้มันเป็นการขอเป็นแฟนของพระเอกหรือเปล่านะ วันนี้ก็ถึงวันเปิดกล้องการถ่ายหนัง นักข่าวและทุกคนก็ต่างมาร่วมงานเปิดกล้อง โดยพระเอกที่จะแสดงอาทิตย์หน้าจะเข้ามาที่กองถ่าย ทุกคนก็จะรู้เองว่าเขาคนนั้นคือใคร นางเอกก็ได้มาพูดว่าฉันจะทำให้เต็มที่ในการแสดง จะให้ความร่วมมือกับผู้กำกับและทีมงานสร้างสรรค์ผลงานให้ดีที่สุด วันเวลาก็ได้ผ่านไป นางเอกก็ได้มาแสดงเรียกได้ว่าแสดงดีมากๆ จนผู้กำกับและทีมงานก็เห็นด้วย เธอและเขาก็มักจะส่งข้อความหากัน ต่างคนต่างส่งรูปของตัวเองให้ดู พระเอกจากหนุ่มเย็นชากลายเป็นแมวที่ถ่ายรูปส่งให้เธอซะงั้น ยังไม่พอเขายังหาเวลาไปหาเธอที่กองถ่าย จังหวะที่เขาเดินมาจากด้านหลังเธอก็ตกใจจะล้ม แต่ว่าเขาก็คว้าตัวเธอเอาไว้ได้ทัน ภาพก็ตัดมาทางเจี้ยงฝั่งได้มาคุยกับหัน ว่าเขาวงในบอกว่าเสี่ยวไป พระเอกชื่อดังจะมาแสดงหนังให้แทน ตอนนี้เขาดูหลงนางเอกสุดๆ เราควรจะเล่นข่าวซุบซิบเธอกับเขา เพราะยังไงเขาก็ไม่ออกมาแก้หรือว่าชี้แจง ข่าวก็ได้ดังยิ่งกว่าเดิม แถมยายหันก็ได้ไปที่กองถ่ายทำให้นักข่าวยิ่งคิดว่าเธอคือแฟนตัวจริง ส่วนนางเอกก็จะโดนโจมตี พระเอกที่รู้ข่าวจึงรีบจัดแถลง เขาก็ได้มาแถลงว่าตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน ข่าวลือที่เกี่ยวกับสถานะความสัมพันธ์ของผม เป็นข่าวเท็จทั้งหมด ดังนั้นทุกคนโปรดอย่าบิดเบือนความจริง และคนที่ปล่อยข่าวลือขอให้หยุดซะ ไม่งั้นทางเราจะออกเอกสารจากทนายไป ถ้าวันไหนผมมีแฟนผมจะเปิดเผยให้ทุกคนได้ทราบ หนุ่มใส่หมวกและปิดหน้าคนนี้มีชื่อว่าเสี่ยวไป เขาเป็นนักแสดงชื่อดัง เขาได้โทรหาพระเอกแล้วบอกว่าอยู่ที่กองถ่ายแล้ว ตอนนี้กำลังดูการแสดงของพี่สะใภ้หันก็ได้เดินมาเห็นนางเอกซ้อมบทอยู่คนเดียว เธอก็มีแผนจะทำให้ไฟที่ตั้งอยู่ตรงนั้นล้มใส่ และแล้วเธอก็ทำสำเร็จ เสี่ยวไปที่เห็นเหตุการณ์ทั้งหมดก็ได้รีบมาช่วย เขาก็ได้อุ้มนางเอกพาไปส่งโรงพยาบาล พอพระเอกรู้เรื่องจึงรีบตามไปที่นั่น นักข่าวก็มาดักรอสัมภาษณ์อยู่ด้านนอก ผู้กำกับจึงออกไปรับหน้าแทน ทุกคนอยากรู้ว่าพระเอกที่มาแสดงคือเซี่ยวไปจริงๆใช่ไหม และเขามีความสัมพันธ์อะไรกับนางเอกหรือเปล่า ผู้กำกับก็บอกว่าพวกเขาเป็นเพื่อนร่วมงานกันแค่นั้น ทางหันก็ได้มาที่โรงพยาบาล เพื่อถามพระเอกว่าอาการของนางเอกเป็นยังไงบ้าง แถมยังโชว์แผลที่ตัวเองได้รับบาดเจ็บเหมือนกัน เขาก็ได้ดูแผลและรู้ทันว่าเธอมีแค่รอยนิดเดียว แล้วก็พูดว่าฉันขอเตือนเธอให้อยู่ห่างจากนางเอกซะ อย่านำวิธีสกปรกไปใช้กับเธอ เสี่ยวไปก็ได้ไปที่บ้านเพื่อไปพบแม่ของพระเอก นั่นก็คือป้าของเขา เขาก็เล่าว่าพระเอกขอให้เขามาถ่ายหนังเพื่อพี่สะใภ้ท่านก็บอกว่าเขายังจีบเธอไม่ติดด้วยซ้ำ ป้าถูกใจนางเอกเอามากๆ และหวังว่าทั้งคู่จะได้คบกัน ป้าอยากให้หลานช่วยพี่เขาหน่อย พอนางเอกฟื้นทุกคนก็ต่างรีบมาเยี่ยมเธอ ทั้งวังน้องชายเลขาและผู้กำกับ รวมไปถึงพระเอก เขาก็ได้บอกเธอว่าถ้ายังไม่ถอดเฟือก เธอห้ามไปไหนทั้งนั้น และเขาก็ป้อนน้ำซุปที่วังทำมาให้ทาน โดยเขาก็ไม่ได้เป่าแล้วมันก็ร้อนลวกปาก เขาที่เห็นแบบนั้นจึงรีบยื่นหน้าเข้าไปใกล้ๆ แล้วก็เป่าให้กับเธอ ฉากนี้คือโคตรน่ารัก เอ็นดูการเป่าปากของเขาจริงๆ จากนั้นกู้ก็ได้มาเยี่ยมเธอและบอกว่าฉันไม่รู้ว่าฉันจะทำยังไง ฉันไปหาวังเธอเย็นชาใส่ฉันตลอด ฉันกลัวว่าจะทำให้เธอโกรธก็เลยไม่กล้าไปรบกวน ครั้งนี้เธอน่าจะโกรธฉันจริงๆ แต่ฉันสาบานว่าฉันจริงใจกับเธอมาก เธอก็พูดสวนว่านายน่าจะใช้การกระทำพิสูจน์ให้เธอรู้ว่านายชอบและก็จริงใจ แล้วเธอก็ให้ตารางงานของวัง เพื่อให้เขาตามไปง้อ ทางเจี้ยงฝั่งก็ได้มาดูบทหนัง ซึ่งเรื่องหนึ่งบทมันเหมือนกับบทเรื่องที่นางเอกกำลังแสดง พล็อตหนังเรื่องคล้ายๆกัน เขาจึงเกิดไอเดียให้หันมาแสดงเป็นนางเอกของหนัง เพื่อแข่งกันไปเลย เพราะยังไงหันก็เป็นนักแสดงที่ดังกว่าและคนติดตามเยอะ เขาจึงรีบมาคุยกับหันเพื่อจะคุยเรื่องสัญญา เขาจึงอยากให้เธอมาแสดงเรื่องนี้ พอเธออ่านเนื้อเรื่องก็ยอมตกลง เพราะเธอต้องการจะเอาชนะนางเอกให้ได้ เสี่ยวไปก็ได้มาเยี่ยมนางเอก โดยเขาก็บอกว่าพระเอกเป็นลูกพี่ลูกน้องของฉัน เธอเป็นแฟนกับเขาแสดงว่าเป็นพี่สะใภ้ของฉัน เธอก็ปฏิเสธบอกว่าเราไม่ได้เป็นอะไรกัน แถมเธอยังบอกว่าฉันเป็นแฟนคลับของนาย ฉันดูหนังที่นายเล่นทุกเรื่อง เขากำลังนินทาพระเอกให้เธอฟัง จังหวะนั้นพระเอกก็ได้เข้ามาพอดีแถมยังไล่ให้เขากลับไป เขาก็ได้อยู่ดูแลเธอไม่ห่าง เจี้ยงฝางก็ได้มาเยี่ยมโดยอ้างว่ามาในตัวแทนของหุ้นส่วนบริษัทให้มาเยี่ยม แถมยังพูดอีกว่าพวกเราไม่มีอะไรจะคุยกันจริงๆหรอ เธอก็บอกว่าเมื่อก่อนฉันคิดว่าฉันจะอยู่กับนายตลอดไป พวกเราจะแต่งงานมีลูกและใช้ชีวิตด้วยกัน แต่ฉันก็เข้าใจแล้วว่าทั้งหมดฉันคิดผิด เพราะนายเลือกเส้นทางของนายไปแล้ว แต่ฉันก็ควรจะเคารพการตัดสินใจของนาย ถ้านายจริงใจกับฉันสักนิด ยังเคารพฉันก็อย่ามารบกวนฉัน เขาก็ได้เดินออกมาจากห้องแล้วมาเจอกับพระเอก เขาก็พูดว่านายอยู่คนละโลกกับเธอ นายจะทำให้เธอเจ็บได้ รอบตัวนายมีสาวมากมายจะตามตื้อเธอทำไม ฉันรู้จักเธอมาตั้งแต่เด็ก ฉันรู้ทุกอย่างว่าเธอชอบหรือไม่ชอบอะไร เธอเป็นคนที่คิดถึงเรื่องราวเก่าๆ ยังไงเธอก็ต้องกลับมาหาฉันแน่ พระเอกจึงเข้ามาหาเธอและถามว่าเธอชอบอะไรไม่ชอบอะไรบ้าง เขาถึงขั้นจริงจังโดยการเอาสมุดมาจดทุกอย่างเกี่ยวกับเธอ แถมยังให้เธอตอบในสิ่งที่เขาถามทั้งหมด เอ็นดูพระเอกจัง เพิ่งรู้ว่าเขาก็มีมุมน่ารักแบบนี้ด้วย เสี่ยวไปกับน้องชายก็ได้มาเยี่ยมเธอ เสี่ยวไปก็ถามว่านายยังไม่สารภาพรักกับเธออีกหรอ คุณป้าใจร้อนแล้วนะ ถ้าไม่รีบพูดสำหรับผู้ชายที่ลังเลนั้น ต้องรักเธอไม่มากพอแน่ๆ ก่อนปิดกล้องฉันจะทำให้ดีกว่าเขาแน่ จะอยู่กับเธอทั้งวัน รับรองว่าเธอจะมีความสุขมากกว่าตอนที่อยู่กับพระเอกแน่นอน น้องชายก็ไม่พอใจเพราะเขารับพระเอกเป็นพี่เขยคนเดียว พระเอกก็ไม่อยากน้อยหน้า เขาก็ได้ไปซื้อกุ้งมังกรมาให้เธอทาน เขาที่เห็นมือเธอเจ็บก็ได้แกะกุ้งแล้วก็ป้อนให้ทาน เธอที่เห็นแบบนั้นก็ประทับใจ และก็หลงรักเขาเข้าแล้วเต็มๆ ทางด้านวังผู้จัดการก็ได้หลอกให้เธอมาเจอไฮโซ ตอนนั้นกู้ก็ได้มาคุยงานและบังเอิญเห็นเธอพอดี เขาก็ได้ตามเธอขึ้นไปด้านบน เขาถึงรู้ว่าผู้จัดการเอาเธอมามอบให้หมอนั่น เขาจึงรีบเข้าไปช่วยโดยชกหมอนั่นหงายหลังไปเลย จากนั้นเขาเห็นเธอตัวสั่นแล้วก็กลัว เขาก็ได้รีบอุ้มเธอออกมา แถมยังบอกอีกว่าคราวหลังฉันจะไม่ให้เธอถูกรังแก พระเอกก็ได้พานางเอกมานั่งเล่นข้างนอก เธอก็บอกว่าฉันอยากกลับไปกองถ่าย ฉันไม่อยากให้งานล่าช้า เมื่อก่อนฉันเคยแสดงหนังรับบทตั้งห้าบทในหนังเรื่องเดียวกันเลย ฉันหกล้มคุกคาน มากกว่าที่บาดเจ็บตอนนี้ซะอีก ตอนนี้ฉันหายดีแล้วไม่เป็นไร ตอนที่ฉันแสดงหนังเมื่อก่อน กองถ่ายได้ถ่ายที่ทะเลด้วยนะ เขาก็ถามว่างั้นเธอก็ว่ายน้ำเป็นใช่ไหม เธอก็บอกว่าใช่สิ ฉันเคยช่วยนักท่องเที่ยวไว้หลายคน คนที่ฉันเคยช่วยไว้ฉันจำไม่ได้แล้ว เขาก็ได้คิดในใจว่าเธอเป็นผู้หญิงที่ไม่เลว เธอกับหันไม่เหมือนกัน เธอก็คือเธอไม่เป็นรองใคร ฉันไม่เพียงแต่ชอบเธอ แต่ต้องการเธอจนขาดไม่ได้ วันต่อมาทางด้านเจียงฝังก็ได้จัดงานเปิดกล้องหนังเรื่องใหม่ โดยนางเอกที่แสดงก็คือหัน โดยนักข่าวก็ถามว่าเนื้อเรื่องคล้ายกับหนังของบริษัทอันหนิงฮวา แถมยังเปิดกล้องหลังเขาด้วย ไม่กลัวว่าจะเสียโอกาสหรอ เธอก็บอกว่าสำหรับฉันแล้วฉันไม่เปรียบเทียบกับใคร ฉันมั่นใจในหนังของเหยาฮวา หวังว่าเสี่ยวหนวจะไม่ได้กดดันมากจนเกินไป เอาสมาธิทุ่มเทให้กับการแสดง นักข่าวจึงซุบซิบและคิดว่าสองคนนี้ต้องไม่ถูกกันแน่ๆ นางเอกที่เห็นข่าวจึงรีบออกจากโรงพยาบาล และก็รีบไปที่กองถ่าย เธอได้รีบกลับมาแสดงและขอโทษทุกคนที่ล่าช้า เสี่ยวไปก็ดีใจที่ได้แสดงคู่กันสักที เขาก็แกล้งถามเธอระหว่างเขากับพระเอกชอบใครมากกว่ากัน แถมยังแกล้งโทรหาพระเอกว่าตกลงเธอจะไปกับฉันแล้ว เธอก็ได้กระซิบบอกว่าฉันไม่ได้บอกเขาว่าออกจากโรงพยาบาล จากนั้นทั้งคู่ก็ได้มาแสดงด้วยกัน ทั้งผู้กำกับและทุกคนก็ต่างชมทั้งคู่ว่าแสดงดีมากจริงๆ พอแสดงเสร็จเสี่ยวไปก็ได้มาส่งเธอที่บ้าน โดยน้องชายของเธอก็ได้ทำอาหารไว้รอ แถมยังคอยขัดเวลาที่ทั้งคู่อยู่ด้วยกันหรือว่าคุยกัน เขาที่หันไปเห็นแผลที่ขาต้องใช้น้ำแข็งประคบ เขาจึงรีบเอามาประคบให้กับเธอ ตอนนั้นพระเอกก็ได้เข้ามา และเขาก็มาแย่งประคบให้แท นแถมยังพานางเอกไปนอนพักในห้องเสี่ยวไปกับน้องชายก็ได้มาแอบฟังอยู่ข้างหน้าประตูเพื่ออยากรู้ว่าสองคนนั้นคุยอะไรกันบ้างพระเอกก็บ่นเรื่องที่เธอฝืนไปทำงานทั้งๆที่ยังไม่หายดีเธออย่าทำให้ฉันเป็นห่วงได้ไหมเธอก็พูดสวนว่าช่วงเวลาที่ฉันมีความสุขคือตอนนี้ฉันได้ทำงานกับกองถ่ายมืออาชีพและได้ร่วมงานกับผู้กำกับและนักแสดงฉันภูมิใจมันเป็นอย่างมากเพราะฉะนั้นเมื่อเทียบกันแล้วแผลนี่เทียบอะไรไม่ได้เลยทางด้านนอกสองหนุ่มก็เถียงกันใหญ่จนพระเอกต้องเปิดประตูออกมาแล้วก็มานั่งคุยกันทั้งน้องชายแล้วก็เสี่ยวไปบอกให้เขาดูแลเธอให้ดีวังก็ได้ยินไฮโซหนุ่มคนนั้นได้จ้างคนให้ไปทำร้ายกู้เพื่อจะแก้แค้นพวกนั้นก็ได้ไปดักทำร้ายกู้เขาก็โดนลุมแล้วก็สู้ไม่ไหววังก็ได้รีบเข้ามาช่วยแล้วก็พาเขาวิ่งหนีออกมาได้ทันทั้งสองคนก็จับมือกันแล้วก็รีบวิ่งออกมาเธอยังบอกอีกว่าจากนี้ไปฉันจะปกป้องนายแล้วเธอก็ค่อยๆเข้าไปจูบเขาแล้วคู่นี้ก็ได้คืนดีกันในที่สุดวันเวลาก็ได้ผ่านไปพระเอกก็ได้แอบมาหาเธอที่กองถ่ายโดยเธอก็ได้รอเข้าฉากแล้วก็เผลอหลับเขาก็ได้มานั่งข้างๆแล้วก็แอบมองไม่ไปไหนแถมเขายังรู้สึกอีกว่าเธอช่างน่ารักจริงๆวันนี้ก็ถึงฉากสุดท้ายที่เธอต้องแสดงซึ่งมันเป็นฉากแต่งงานโดยชุดแต่งงานของเธอนั้นช่างสวยสง่าจริงๆตอนนั้นก็มีข่าวว่าเจี้ยงฝังกับหลิงเออก็จะมีงานมงคลกันแล้วนางเอกก็ได้ย้อนนึกไปเมื่อก่อนที่เธอกับเขายังรักกันเธอกับเขาได้คุยเรื่องแต่งงานของเราโดยเธอบอกว่างานแต่งของฉันมีเพียงแค่นายก็พอแล้วไม่ต้องจัดอะไรมากมายก็ได้เสี่ยวไปก็ได้ส่งข้อความหาพระเอกบอกว่าวันนี้เป็นวันปิดกล้องฉันกับพี่สะใภ้แต่งงานกันด้วยแหละจังหวะนั้นนางเอกก็ได้เปลี่ยนชุดแล้วก็เดินออกมาขอบอกว่าเธอสวยมากจริงๆทุกคนก็ต่างหันมามองและตะลึงในความสวยของเธอกันทั้งนั้นระหว่างที่ทั้งคู่ถ่ายฉากแต่งงานพระเอกก็ได้มายืนอยู่ด้านหลังเธอก็หันไปมองเขาแล้วพูดตามบทว่าความรักในสายตาของข้าเป็นสิ่งสวยงามมันไม่เกี่ยวกับเวลาไม่เกี่ยวกับสิ่งของหรือสิ่งที่ผ่านมาขอแค่หัวใจเราสองดวงอยู่ด้วยกันก็จะสามารถชนะทุกสิ่งนางเอกคือดูคลั่งรักเขาจริงๆเลขาก็ได้มาคุยกับผู้กำกับว่าเขาทำสำเร็จแล้วเขาก็พูดสวนว่าเธอดูคนไม่ผิดนางเอกต้องประสบความสำเร็จเพราะเธอมีความสามารถและเขาก็ได้ไปจับมือเลขาสองคนนี้น่าจะเคยชอบกันมาก่อนจากนั้นทุกคนก็ได้มายืนถ่ายภาพรวมเพราะในที่สุดก็ได้ปิดกล้องตอนนี้เราก็รู้แล้วว่าพระเอกและนางเอกชอบกันแต่แค่ยังไม่มีใครสารภาพก่อนหรือว่าขอเป็นแฟนแล้วเรื่องราวของพวกเขาจะเป็นอย่างไรต่อเราต้องมารอรับชมใน อี พี ต่อไปกันนะคะสำหรับวันนี้อย่าลืมกดไลค์กด subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะไปแล้วบ๊ายบาย